หากินต่างแดน UK channel สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮามีก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งตัวใหญ่ๆ เลยจ้ะ ก้อยดิบมื้อนี้จ้ะ ซุมเจ้าจ๋า ก็สิเอากุ้งไปล้างไปหยังแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ เราก็จะปรุงรสด้วยข้าวคั่วนี่แหละค่ะ <laughs> เปิดผอบยามใดจามซุเทื่อจ้ะ ซุมเจ้าจ๋า ใส่ข้าวคั่วเข้าไปค่ะ แล้วก็รสดีนิดนึงจ้า ผงชูรสตามมาค่ะ โอ้ โอ้ นิดนึงเพิ่นว่า เฮ้ย อันนั้น เอ้า ยังจามบ่เซาเลยจ้ะ ซุมเจ้าจ๋า โอ้ย ตามมาด้วยนี่ค่ะ อันผงชูรส ผงชูรส บีบบักนาวใส่ซุมเจ้า เอ้ย ใส่เกลือไปนำเด้อหน่อยหนึ่ง ข่อยบ่มีน้ำปลาค่ะ บักพริกค่ะ บักพริกบ่เผ็ดก็เลยต้องใส่หลายๆ แน่จ้า เอาเข้าไปแล้วก็โคเลโคเลทุกอย่างให้เข้ากันจ้า โอ้ย น้ำลายไหลซุมเจ้า แล้วก็ซิมเบิ่งจ้ะว่าได้รสชาติตามที่ต้องการหรือยัง จะขาดหยังก็เติมไปจ้ะ ของข่อยมักเปรี้ยวแน่หน่อยนึง เติมบักนาวอีกจ้า เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผักใส่อะไรลงไปกัน แล้วก็โคเลโคเล ชิมดู สุดยอดจ้า ไปต่อจะเติมผักลงไปอีก อ้าว ผักเฮาก็สิมีแต่ผักต้นหอมค่ะ ผักชี ผักชีหอม แล้วหัวหอมใหญ่ค่ะ ซอยๆ แล้วก็
ผักสะระแหน่ของเฮานำ
จะใส่ลงไปซุมเจ้า ลืม ตามด้วยใบมะกรูดจ้ะซุมเจ้าจ้า เอ้ย คิดอยู่ตั้งโดนคิดบ่ออก แล้วจะออกมาหน้าตาสละสวย โอ้ย แซ่บจ้า